ลำดับถัดไปครับเข้าสู่ อีกหนึ่งช่วงนะครับเป็นการกล่าวรายงานแนวคิดและวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้นะครับ READ FEST Reading Journey นะครับขอเชิญผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันอุทยานการเรียนรู้ รักษาการรองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ และผู้อำนวยการสถาบันอุทยานการเรียนรู้นายวัฒนชัยวินิจกูลครับกล่าวรายงานและแนวคิดวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
ขอบคุณพิธีกรครับ เรียนดร.ทวารัตน์ สูตบุตรครับผู้อำนวยการสำนักงานและบริหารพัฒนาองค์ความรู้นะครับ ดร.บุญเยี่ยมเหลาสะอาดครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเมืองน่าอยู่นะครับจากบพท.นะครับสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของสถาบันอุทยานการเรียนรู้ครับผมขอต้อนรับทุกท่านสู่งาน READ FEST เทศกาลการอ่านนะครับเทศกาลอ่านสนุกเพื่อทุกคนในครอบครัวครับ นับเป็นบรรยากาศที่วิเศษนะครับที่พวกเรามาอยู่ร่วมกันณที่นี้ท่ามกลางหนังสือ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีนักอ่านผสมผสานกับนักเดินทางจำนวนมาก ในสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับเมื่อกลางปีที่แล้วประมาณต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยกระแสตอบรับของนักอ่านนะฮะจากงาน READ FEST ที่เราจัดปีที่แล้วเป็นครั้งแรกเนี่ยนะฮะภายใต้แนวคิดที่ชื่อว่า Exercise Ideas เพราะว่าเราจัดงานที่ สนามกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะฮะ เป็นสนามกีฬาในร่มข้างในมีที่นั่งประมาณ 1,000 ที่ นะฮะเสียงตอบรับและคำชื่นชมรวมทั้งส่งเสียงเรียกร้องนะฮะอยากให้จัดงานเทศกาลหนังสือในพื้นที่สาธารณะ นอกสถานศึกษา ไม่ใช่ภายในศูนย์นิทรรศการหรือศูนย์จัดแสดงที่ใหญ่โตอลังการ เขาอยากเห็นงานแบบนี้ให้เกิดขึ้นเป็นประจำเสียงเรียกร้องเหล่านั้นแหละครับเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้สถาบันอุทยานการเรียนรู้ตัดสินใจครับที่จะจัดงาน READ FEST ขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เรามาจัดที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 มกราคมก็คือวันนี้และอีก 2 วันรวมทั้งสิ้นเป็น 3 วัน ภายใต้แนวคิดที่ชื่อว่า Reading Journey ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับเป็นความบังเอิญนะที่เราจัดงาน 3 วันวันที่ 23 ถึง 25 มกราคม เพราะว่าวันพรุ่งนี้ 24 มกราเนี่ย เป็นวันเกิด TK Park ครับ เป็นวันเกิดปีที่ 21 ของ TK Park ครับ วันที่ 24 มกราเราเปิดให้บริการครั้งแรกที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ วันพรุ่งนี้ครบ 21 ปี แสดงว่าวันนี้คือวันสิ้นสุดปีที่ 20 ของ TK Park ซึ่งปีแล้วมีงาน สำคัญสำคัญที่จัดขึ้นในวาระโอกาสพิเศษหลายงาน READ FEST ที่ผมกล่าวถึงที่สนามกีฬานิมิบุตรก็เป็นหนึ่งในงานในวาระพิเศษเมื่อวาระ 20 ปี TK Park นะฮะเราไม่ได้คิดนะครับว่าอยากจะจัด READ FEST เป็นครั้งที่ 2 นี้ต้องเรียนด้วยความจริงใจนะฮะแต่อย่างที่ผมเรียนครับว่า พอคนเห็นว่าการนำเอาความคิดสร้างสรรค์มาใส่ ไปในเรื่องของการพยายามที่อยากจะเห็นพื้นที่สาธารณะของเมืองของประเทศ ให้กลายเป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้เนี่ยมันสร้างปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เสียงเรียกร้องเหล่านั้นเลยบอกให้พวกเราลองทำอีกครั้ง ทีนี้พวกเราคนชาว TK Park มีคนเป็นพวกนิสัยประหลาดอย่างหนึ่งฮะ คือไม่อยากทำอะไรซ้ำเราก็เลยไม่อยากจัดที่สนามกีฬาซ้ำนะก็พยายามหาพื้นที่สาธารณะที่น่าจะสร้างความตื่นตาตื่นใจได้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ก็เลยนึกถึงสถานีรถไฟ และด้วยแนวคิดที่เมื่อกี้ผมกล่าวครับ Reading Journey นะครับที่ถือว่าเป็นแนวคิดหลักของงานในครั้งนี้ก็มีความพ้องกันกับสิ่งที่เรียกว่าการเดินทางกับการอ่านหนังสือนะครับ นอกจากจะเป็นเพราะบริบทของสถานที่จัดงานแล้วนะครับ Reading Journey ยังเกิดขึ้นมาเพื่อสื่อสารสาระสำคัญของงานนะครับว่าการอ่านคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด ทั้งแนวคิดทั้งบริบทของสถานที่กลายเป็นความสอดคล้องกันอย่างลงตัวระหว่างเป้าหมายของเทศกาลการอ่าน กับพื้นที่จัดงานคือสถานีรถไฟ เพราะพื้นที่แห่งนี้คือจุดเริ่มต้น จุดเชื่อมต่อ บางคนถือเป็นจุดหมายปลายทาง และอีกหลายๆคนที่แห่งนี้คือจุดบรรจบ การเดินทางของหลากหลายชีวิตที่มาจากหลากหลายเส้นทาง TK Park มีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าการอ่านนั้นไม่ควรถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ในห้องเรียน ในสถานศึกษา ในห้องสมุดหรือในร้านหนังสือ การเลือกพื้นที่จัดงานส่งเสริมการอ่าน ดังเช่นที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนี้คือการผสมผสาน มนต์เสน่ห์ของการอ่านหนังสือและประสบการณ์ของการเดินทางเข้าด้วยกัน ต่างกันแต่เพียงว่าการอ่านนั้นคือการเดินทางภายใน นะฮะเป็นการค้นหาและค้นพบความคิด เป็นการค้นหาและค้นพบในความคิดและจินตนาการของแต่ละคนนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย นักอ่าน หนังสือนะฮะนักอ่าน หนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆจากการเดินทางผ่านการอ่านหนังสือเสมอ นะครับ สถานีรถไฟหัวลำโพงแห่งนี้ครับในมิติทางสังคมถือว่าเป็นสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ขณะที่ในมิติเชิงปัจเจกบุคคล สถานที่แห่งนี้ล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำของการพบเจอ การรอคอย การจากลา และการเริ่มต้นใหม่ นี่คือเรื่องราวที่ทุกคนสามารถพบได้ จากการอ่านหนังสือแทบทุกเล่ม ในสังคมการอ่านที่เข้มแข็งนะครับ มักจะมีชุมทางให้นักอ่านและนักเขียนได้มาพบปะทำความรู้จักสร้างความผูกพัน แบ่งปันประสบการณ์ ชุมทางที่ว่านี้อาจจะอยู่ตามห้องสมุด อยู่ตามร้านหนังสือ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็มักจะมีกิจกรรมสนับสนุนให้มีพื้นที่พบปะระหว่างนักอ่านและนักเขียนกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ดังที่เราทราบกันดีนะครับว่าบรรยากาศแบบนี้ในสังคมไทยอาจจะมีให้พบเห็นไม่มากนัก งาน READ FEST ในปีนี้จึงถือเป็นการริเริ่มที่จะสร้างชุมทางพบปะของนักอ่านนักเขียน ให้เป็นพื้นที่ที่เป็นชุมทางจริงๆนะบนพื้นที่ที่เป็นชุมทางจริง ๆ คือสถานีรถไฟ นะ นอกจากวัตถุประสงค์สำคัญของการจัดงาน READ FEST ที่เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วมาจัดอีกครั้งปีนี้เนี่ยก็คือการส่งเสริมนิสัยการอ่านและวัฒนธรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแล้ว เรายังต้องการเพิ่มพื้นที่การอ่านรูปแบบใหม่ ๆ ที่สอดคล้องกับชีวิตของผู้คน ทำให้หนังสืออยู่ใกล้คน และทำให้คนเข้ามาใกล้หนังสือผ่านพื้นที่สาธารณะ เพื่อให้คนไทยมีโอกาสได้เข้าถึงหนังสือได้ง่ายขึ้น และยังถือเป็นการจุดประกายความคิดในเรื่องของการเข้าถึงหนังสือในพื้นที่สาธารณะและการอ่านได้ทุกที่ ภาษาอังกฤษเขาเรียก read everywhere นะอ่านได้ทุกที่ ซึ่งเป็นการทดลองทำจากการลงมือทำให้เห็นรูปธรรมจริง ๆ ในวันนี้ผมจึงขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนครับมาร่วมกันออกเดินทาง ผ่านหนังสือ ผ่านงานศิลปะและกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ อยากให้พวกเรามาช่วยกันขยายมุมมองของการอ่านให้เป็นมากกว่ากิจกรรมยามว่าง แต่คือการเดินทางของความคิดที่จะนำพาพวกเราไปพบโลกใหม่ เป็นการเดินทางผ่านตัวอักษรเพื่อที่จะเติมเต็มตัวตน เพื่อแสวงหาความหมายและคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ และให้การอ่านหนังสือคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่อนาคตที่ดีกว่าของทุกคน เทศกาลการอ่านตลอดทั้ง 3 วันนี้เกิดขึ้นได้ด้วยการอนุเคราะห์พื้นที่จัดงานและการอำนวยความสะดวกอย่างดียิ่งนะครับ จากการรถไฟแห่งประเทศไทย นอกจากนั้นผมต้องขอขอบคุณองค์กรพันธมิตร สำนักพิมพ์ นักคิดนักเขียน นักสร้างสรรค์ที่เข้ามาร่วมจัดกิจกรรม และสุดท้าย ที่ต้องขอบคุณอย่างสูงคือนักอ่าน และนักเดินทางทุกคนที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณวัฒนชัยวินิจกูลนะครับ นี่คือการเดินทางนะครับของนักอ่านนะครับ แล้วก็ เป็นการเดินทางของ TK Park ด้วยนะครับ เพราะวันนี้ TK Park มี Pop Up Library นะครับ เป็นห้องสมุดขนาดเล็กนะครับ วันนี้รวบรวมหนังสือนะครับ 400 เล่ม รวมไปถึงมีบอร์ดเกม มีของเล่นสำหรับเด็กนะครับ ที่เราจะนำไป Pop Up ตามงานต่างๆ ในสถานที่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งในชุมชนนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายของ TK Park นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ขอเชิญผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนนะครับ ดร.ทวารัตน์ สูตบุตรกล่าวเปิดงานในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทางพิธีกรนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนท่านจันทร์บุญเยี่ยม แล้วก็ท่านผู้ช่วยวัฒนชัยนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน สื่อมวลชน รวมทั้งนักอ่านทุกคนนะครับ ผมเองวันนี้ตั้งใจอยากจะมาแสดงความชื่นชมนะครับ โดยเฉพาะทางทีมงาน ของ TK Park คุณวัฒนชัย หรือพี่เอของเรานะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่างาน READ FEST ครั้งนี้เนี่ย นอกจากว่าเป็นการทดลองแล้วอย่างที่คุณเอ๋ได้พูดให้พวกเราฟังเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นการปฏิบัตินะครับ แล้วก็การเรียนรู้ที่อยากได้ ผลลัพธ์นะครับในเชิงประจักษ์ว่าเอ๊ะ การส่งเสริมการอ่านเนี่ยทำได้ด้วยวิธีต่างๆนะครับ วิธีหนึ่งก็คือ เปลี่ยนพื้นที่สาธารณะให้เป็นห้องรับแขก ให้กลายเป็นห้องอ่านหนังสือ ให้เป็นชุมทางของนักอ่านแล้วก็นักเดินทางนะครับ ผมชอบ speech ที่เมื่อสักครู่คุณเอ๋ได้กรุณากล่าวเดี๋ยวผมขอไฟล์ไว้ด้วยนะ <laughs> ว่าการอ่านหนังสือเหมือนการอ่าน นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวอักษรได้ค้นพบ หรือว่าตัวเราตัวตนได้ค้นพบผ่านตัวอักษรต่างๆนะครับ การอ่านหนังสือเหมือนชุมทางนะครับ ที่ทำให้เจอหลายเรื่องนะครับ ทั้งเจอเพื่อน เจอความคิดใหม่ๆนะครับ เจอสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับ ผมว่าเป็น concept ที่ดีมาก แล้วก็โดยความตั้งใจเนี่ยผมเชื่อว่างาน READ FEST หรือการส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่านผ่านรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัด ในสถานที่สาธารณะ เช่นสถานีรถไฟ นะครับ หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทาง TK Park ก็เคยได้จัดในสนามกีฬานะครับ ในอดีตก็เคยจัดในที่อย่างเช่น สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เป็นต้นนะครับ การทำให้พื้นที่สาธารณะ เป็นพื้นที่เข้าถึงแหล่งเรียนรู้เนี่ยถือว่าเป็นภารกิจหลักนะครับของพวกเราชาว OKMD นะครับหรือสำนักงานบริหารพัฒนาองค์ความรู้ อยากทำให้เรื่องของการเข้าถึงความรู้นั้นเป็นเรื่องที่ง่าย และเข้าถึงได้ทุกสถานที่ทุกเวลานะครับ การส่งเสริมการอ่านทำให้ เรารู้จักตัวตนมากขึ้นแสวงหาความรู้มากขึ้น สนุกมากขึ้นกับกิจกรรมการอ่านเนี่ยเป็นภารกิจสำคัญ ผมดีใจนะครับวันนี้ได้เห็นภาพหลายเรื่องกิจกรรมหลายเรื่องที่ทดลอง อยากจะเชิญชวน พี่ๆน้องๆชาว ที่เป็นนักอ่านทุกคน แล้วก็ที่ท่านสื่อมวลชนนะครับ ได้กรุณาลองแวะเยี่ยมให้ครบทุก station นะครับ ผมเข้าใจว่า station ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยที่นั่งอ่าน นั่งวงล้อมอ่านกันเนี่ยเข้าใจว่า concept ก็คืออยากให้การอ่านหนังสือไม่ใช่อ่านคนเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นการอ่านและอาจจะอ่านหนังสือเล่มเดียวกันในหมู่เพื่อนนะครับ หรือว่าล้อมวงกันอ่านชวนกันคุยนะครับทำให้สามารถที่จะกระทบไอเดียได้ อีกมุมหนังสือหนึ่งผมชอบมากเลย คือมุมเรื่อง book swap นะครับหรือว่าการแลกเปลี่ยนหนังสือนะครับ การแลกเปลี่ยนหนังสือไอเดียก็คือ ถ้าท่านมีหนังสือที่อ่านแล้ว และอยากจะชวนเพื่อนอ่านเนี่ยท่านเอาหนังสือเล่มนั้นมาวางที่ shelf ที่ชั้นนี้นะครับ แล้วปีนี้พิเศษนิดนึงมี notepad นะครับมี Post-it ให้เขียนหน่อยหนึ่งว่าท่านประทับใจอะไรกับหนังสือเล่มนั้น และอยากแชร์อะไรให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้เพื่อนๆที่อ่านเนี่ย เขาประทับใจหรือว่าไปกับเส้นทางการเดินทางของหนังสือเล่มนั้นไปกับเราด้วยนะครับ นอกจาก Book Swap เนี่ยข้างหลังก็จะมี Creative Market นะครับ มี Book Market นะครับ แล้วก็จะมี เหมือนเต็นท์นะฮะ แต่ว่าเราใช้คำว่าอุโมงค์นะครับ อุโมงค์การเรียนรู้ ซึ่งในนั้นก็จะพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบของหนังสืออีกหลายเรื่อง เพราะว่าหนังสือไม่ใช่มีแค่ตัวอักษร นะครับ มีภาพ มีความคิดสร้างสรรค์ มี creativity ที่ผ่านปกหนังสือบ้าง ตัวการ์ตูน ภาพประกอบหนังสือต่างๆนะครับ เรื่องลักษณะเหล่านี้เป็นองค์ประกอบของ การเรียนรู้สร้างสรรค์ทั้งสิ้นนะครับ ผมเองต้องขอชื่นชมนะครับทาง TK Park แล้วต้องขอบคุณ ทีมท่านอาจารย์บุญเยี่ยม แล้วก็ทางบพทนะครับที่ได้เป็น partner ในการที่จะกรุณาสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนับสนุนในเชิงนโยบายภาพใหญ่นะครับ ท่านสนับสนุนทั้งในเชิงกิจกรรมนะครับ รวมทั้งท่านกรุณามา สนับสนุนภารกิจสำคัญอีกอันหนึ่งที่ผมต้องเชิญชวนท่านนักอ่านได้ลองนะครับ ก็คือวันนี้เรามาเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับใน ประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเรื่องของ ใช้คำว่าอะไรดีครับ ภาษาไทยยังไม่มีแต่เอาเป็นว่าทับศัพท์ด้วยกันใช้คำว่า pop up library นะครับ คือคล้ายๆจะว่าเป็นห้องสมุดเคลื่อนที่หรือห้องสมุดพับได้ นะครับ โดยความตั้งใจก็คืออยากให้ pop up library เนี่ยกระจายตัวไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่สาธารณะ อยากให้เป็นต้นแบบที่องค์กรท้องถิ่นและองค์กรสาธารณะอื่นเห็นประโยชน์นะครับ แล้วคิดว่าเอาสามารถไปจัด Pop-up Library ในพื้นที่ต่างๆ ได้นะครับ ท่านอาจจะดูเหมือนว่าเอ๊ะมันเป็นแค่ shelf หนังสือเป็นชั้นหนังสือ แต่ท่านลองอ่านดูแล้วจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันแฝงไปด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วก็ความคิดไอเดียใหม่ๆต่างๆนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านได้เข้าร่วมกิจกรรมแห่งนี้นะครับ กิจกรรมคราวนี้มี 3 วันนะครับแต่ก็ไอเดียก็คือท่านอยากให้ท่านได้มา สัมผัสนะครับ มีพาสปอร์ตนะครับในการที่จะลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มีรางวัลหรือมีกิจกรรมอื่นเพิ่มเติมนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าอยากจะเชิญชวนว่าพรุ่งนี้จะครบรอบปีที่ 21 ของ TK Park นะครับ ถ้าจะเป็นหนุ่มก็ถือว่าเข้าวัยฉกรรจ์แล้วนะครับ ก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้ทุกคนได้มาร่วมฉลองวันเกิดของ TK Park ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพันธมิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือว่าทางหน่วยปพทก็ดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณท่านสื่อมวลชน และขอบคุณท่านนักอ่านทุกคนนะครับ ขอให้สนุกกับงาน Read Fest ในธีมของเราปีนี้ชื่อว่า Reading Journey นะครับ เส้นทางความรู้ผ่านการอ่านอย่างเป็นทางการครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณดรทวารัตน์สูตบุตรนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านบริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเล็กน้อยนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่หัวลำโพงนะครับเป็น Reading Journey นะครับแล้วก็เราจะเดินทางด้วยกันนะครับเดินทางผ่านการอ่านไปด้วยกัน เพื่อค้นพบโลกใหม่นะครับซึ่งก่อนที่จะเดินทางนะครับ เราจะมีเป็นกิมมิคนะครับตอนนี้ขอเชิญอีก 4 ท่านนะครับขอเชิญดร.อภิชาติประเสริฐนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารองค์ความรู้นะครับขอเชิญคุณวัฒนชัยวินิจกูลนะครับขอเชิญ ดร.บุญเยี่ยมเหลาสะอาดนะครับแล้วก็ขอเชิญคุณนวพรมาลาศรีนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง4ท่านด้วยนะครับ ก่อนการเดินทางนะครับวันนี้เรามีนี่เลยฮะก่อนการเดินทางด้วยรถไฟเรามีเป็นระฆังนะครับที่จะเปิดงานในวันนี้ไปพร้อมๆกันกับ Reading Journey ในวันนี้นะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกคนนะฮะร่วมกันเปิดงานและเดินทางในวันนี้นะครับนับพร้อมกันนะฮะ5 4 3 2 1และนี่คือการเดินทางครับ Reading Journey นะครับเพื่อค้นพบโลกใบใหม่ของนักอ่านในวันนี้นะครับ ขบวนของเรากำลังจะออกเดินทางนะครับ นี่ครับเป็นรถไฟขบวนพิเศษนะครับในงาน Read Fest ในวันนี้นะครับก็เราได้ร่วมมือกันนะครับอุทยานการเรียนรู้ TK Park และการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับนักเดินทางร่วมกันกับนักอ่านนะครับเป็นการเดินทางผ่านการอ่านวันนี้ขอบคุณทั้ง5ท่านนะครับที่มาร่วมเดินทางนะครับเป็นจุดเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพหมู่เพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หลังจากจบถ่ายภาพตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการแสดงของน้องทั้ง4คนอีก1รอบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้สื่อมวลชนเก็บภาพนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางกันไปในวันนี้นะครับนี่คือวันแรกนะครับของ Read Fest นะครับ Reading Journey ครับที่เรามาร่วมกันเดินทางในรถไฟขบวนนี้นะครับ พรุ่งนี้ถ้าใครมาเดี๋ยวเรามา Happy Birthday TK Park ร่วมกันนะครับ ในวัย 21 ปีนะครับ ครับ ขอบคุณทั้ง 5 ท่านนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ